สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้ยายลินก็มีเรื่องเล่าของเมียฝรั่งท่านหนึ่งมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ผู้หญิงท่านนี้เล่าฝากเรื่องเล่าของเราไว้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับลูกผู้หญิงหลายๆคนที่เดินทางสายฝอ ทุกๆคนที่ได้รับรู้แล้วก็เตรียมรับกับทุกๆสถานการณ์ที่สิเกิดขึ้นในต่างแดนนะคะ ค่ะ เรื่องเล่าเรานี่สิเป็นไปแนวใดก็มาฟังยาวๆไปนำกันกับยายลินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องพร้อมกับรับชมวิวแล้วก็บรรยากาศดีๆของวัดป่าดงหนองตาลที่จังหวัดอุดรธานีอ่าเป็นอาหารตาไปนำเนาะค่ะเนาะค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะยายลินขอสงวนนามเนาะค่ะเนาะซึ่งได้เล่าอ่าให้เฮาได้รับทราบว่า <coughs> ขออภัยค่ะ คุณพี่ท่านนี้อายุประมาณห้าสิบแปดปีนะคะ แล้วก็สามีของเรานั่นก็อายุอ่าหกสิบปลายๆค่ะ พี่น้องคะอ่าเราแต่งงานได้มาเจ็ดแปดปีแล้ว สามีของเรานี่ก็เป็นคนที่มีฐานะดี มีบ้านมีซอง มีอ่าอสังหาริมทรัพย์ มีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าอ่าในหม่องบ้านเมืองที่เพิ่นอยู่นะคะ และเราก็ได้ไปแต่งงานแล้วก็นำพี่ผู้หญิงท่านนี้มาอาศัยใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนำ แต่หลังจากที่พามาอยู่ในต่างแดนนำแล้ว คุณพี่ผู้หญิงก็บ่ได้รับการดูแลเอาใจเท่าที่ควรนะคะ พี่น้องคะ สามีจะเป็นคนที่ขี้เหนียวมากๆนะคะ เวลาไปซื้อของกินของอยากในห้างสรรพสินค้าต่างๆ อืมเราก็พยายามเก็บของใส่รถเข็นแนวใดเราอยากกินเราก็สิเก็บใส่รถเข็นทั่วไปนะคะ รถช้อปปิ้งค่ะ อืม อันผู้เป็นผัวนี่ก็หยิบออกหยิบออกเด้เราว่า เออ หยิบออกแล้วก็บอกว่าบ่ให้ซื้อมันสิ้นเปลืองเงินของเขาพะนะ เออ แรกๆเราก็ทำใจ แล้วก็คิดว่าเอาความดีเข้าสู่และดูแลเอาใจใส่สามีเป็นอย่างดี คิดว่าเขาสิดีขึ้นอยู่ดอกในเมื่อใดเมื่อหนึ่ง อืม แต่สุดท้ายความดีของเราก็บ่สามารถเอาชนะใจสามีของเราได้ ยิ่งอยู่โดนเท่าใดก็แฮ่งออกลายหลายขึ้นบาดนี้ ขี้เหนียวทุกอย่างแม้แต่อันเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านในซอง อืมก็สิใช้พัดลมสิใช้ตู้เย็นก็ยาก ป๊าดชีวิตเราคือเป็นตาอีโตนชาติแท้พี่น้อง เอ้ย ทุกข์อยู่บ้าน อันบ่พอมาพ้อทุกข์ลำบากอยู่เมืองนอกเนี่ยมาโพดมาเหลือแท้ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่รับบ่ได้มากที่สุดก็คือ ลาวบ่ได้กินอาหารไทยเลยเออ ฝรั่งผู้นี้บอกว่าอาหารไทยน่ะมันเหม็นแฮง อันนี้ก็มีฝรั่งหลายคนเว้ามาคือกันเด้พี่น้องอืมตาลิโตนศาสตร์เราอืม มื้อหนึ่งก็เลยให้สามีนี่ไปส่งเข้าป่าหาเก็บเห็ดเอ่อเก็บผักป่าเออบ่ให้ซื้อกูก็สิหากินของป่าว่าซั่นเถาะเออผัวก็จ่มพี่น้องเอ้ยผัวจ่ม ยากเปียงน้ำมูกน้ำมันรถข่อยเออยากเสียเวลำเวลาการทำงานของข่อยผัดว่าเอ้าจั่งซี้ก็มีเนาะจั่งซี้ก็มีเนาะพี่น้องเอ้ยฟังยาวๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อชีวิตของมาดามท่านนี้เป็นตาลิโตนลิโตน เสียเวลาไปส่งแล้วบ่พอเออบ่คุ้มค่ากับอันค่าน้ำมันรถข่อยอืม พี่อันผู้หญิงท่านนี้เลาก็เถียง เออตาตีตาล้านคือกันเอออันนั้นก็บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้เอออ้าปากขึ้นบ่ได้บาดนี้ มีตั้งแต่ไล่ให้เลากลับประเทศไทยมึงกลับเมืองไทยไปเลยอันอยู่ทุกข์อยู่ยากทนบ่ได้ก็กลับไปกลับแผ่นดินเกิดเธอไป เออนั่นคือสิ่งที่ฝรั่ง ผู้ที่เรียกว่าสามีตอกหน้าเลากลับคืนนะคะอืมตลอดระยะเวลาที่อยู่นำกันเจ็ดแปดปีนี่หาแต่เรื่องสิหย่าอยู่ตลอดเวลาพี่น้องเอ้ยอืม แต่ว่าถ้าหากมีการหย่าร้างเกิดขึ้นเด้อ พี่ผู้หญิงท่านนี้สิบ่มีสิทธิ์ได้อิหยังเลยแม้แต่บาทเดียว ฟังให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อสาวๆสายฝอนะคะ เพราะการทำสัญญาก่อนแต่งงานว่าไม่ว่าจะเลิกกันหรือสามีจะตาย คุณไม่มีสิทธิ์ได้อะไรทั้งนั้นเพราะว่าสามีเขามีลูกและครอบครัวเก่าอยู่แล้วสรุปก็คือผู้หญิงพี่ผู้หญิงได้มาอาศัยอยู่ที่บ้านสามีโดยที่บ่มีสิทธิ์ใดๆเลยและสามีพร้อมที่สิไล่ออกจากบ้านตลอดเวลา ถ้า สิพูดถึงความลำบากมันก็มันมันก็ลำบากเกินคำอธิบายออกมาเป็นคำพูดให้ผู้ใดฟังได้นอกจากผู้หญิงไทยหลายๆคนที่ประสบปัญหาเดียวกันเท่านั้นที่สิเข้าใจในจุดนี้ และแน่นอนก็ต้องมีคนสงสัยว่าเป็นหยังเจ้าคือบ่กลับเมืองไทยเจ้าทนเฮ็ดอีหยังคือบ่หนีไปหม้องอื่นสิมาทนให้เขาโขกสับเฮ็ดอีหยังหลากหลายมุมมองหลากหลายคำถามที่ ผุดขึ้นมา ทำไมถึงไม่ดิ้นรนขวนขวายเออ ซึ่งข้อนี้ เราก็ได้ตอบมาว่า เราบอกว่าเราบ่มีความรู้ บ่มีความรู้ที่มาจากไทยก็มีน้อย เออ ภาษาอังกฤษก็ได้งูงูปลาปลาแถมสิต้องมาเรียนภาษาประเทศนั้นๆ บอกตรงๆว่ามันยากหลาย มันยากหลายสำหรับโตเราซึ่งเป็นคนที่มีพื้นฐาน มีเอ่อสิ่งที่ติดโตมาน้อยกว่าผู้อื่นอยู่แล้ว เออ ด้วยความเข้าใจว่าการได้ผัวฝรั่งมาใช้ชีวิตในต่างแดนนั้นจะได้ถูกรับเลี้ยงดูแลเป็นอย่างดี แม้นว่าบ่ได้ร่ำรวยบ่ได้สุขสบาย อ่า เหมือนคนอื่นๆเขาก็ให้ได้ดีกว่าตอนอยู่เมืองไทยก็ยังดีนี่คือสิ่งที่เราหวังนะคะ พ่อแม่ก็ตายจากไปเบิดแล้วบ้านอยู่เมืองไทยก็บ่มี ลูกเต้าส่วนตัวเราเองก็บ่มีสิกลับคืนไปอาศัยญาติพี่น้องป้องปายอยู่ก็บ่กล้ากลับไปเนื่องจากว่าตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเราก็บ่มีปัญญาที่สิซัพพอร์ต อ่า ญาติพี่น้องผู้ตกทุกข์ได้ยากลำบากอยู่เมืองไทยคือกัน ดังนั้นชีวิตที่เราลำบากตกระกำลำบากอยู่เมืองนอกเราก็บ่กล้าหวนกลับประเทศบ้านเกิดตัวเองเพื่อไปเป็นภาระหรืออ่าเป็นคำครหาต่างๆให้พี่ให้น้องให้ไทบ้านเพิ่นได้ว่าไปได้ผัวฝรั่งแล้วไปบ่รอดกอดบ่กุ้มได้โง่ขึ้นมาตายอันคือหมูคือหมา เราเราไปกลับบ้านบ่ได้พี่น้องจ๋าบ่รู้ว่าสิกลับไปอยู่ไทยได้จั่งใดในเมื่อเบื้องหลังไม่มีอะไรเหลือเลยในประเทศไทย แล้วก็คิดแต่ว่าวาดฝันไว้ว่าถ้าแต่งงานแล้วมาอยู่ในต่างแดนยามแก่ยามเฒ่าสามีก็สิได้ดูแลเราให้อยู่มีสุขสบายแหน่บ่น้อยก็หลายบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังไว้ในหัวใจลึกๆเออแต่สุดท้ายกลับมาเจอผัวที่เพิ่งบ่ได้ทำลายจิตใจของพี่ผู้หญิงอยู่ตลอดเวลานะคะ เวลาโกรธเวลาเครียดขับไล่ให้อ่ากลับไทยอยู่เสมอเสมอมีแต่ขับไล่ไสส่งบ่เคยมีความเมตตา ตอนนี้อ่าก็ได้แนะนำให้พี่ผู้หญิงเขาว่าต้องยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้ ฟังเด้อสาวๆสายฝอหลายๆท่านเมื่อมาใช้ชีวิตในต่างแดน การที่เรามีเงินมีงานเป็นของตัวเองเนี่ยมันเป็นการพึ่งพาตัวเองโดยถาวร หากวันใดวันหนึ่งที่ชีวิตของเราจะต้องมาพบเจอเหมือนเรื่องราวพี่ผู้หญิงคนนี้ อย่างน้อยเรายังมีที่พึ่งให้ตัวเอง พึ่งลำแข้งตัวเองถึงแม้จะเพียงน้อยนิด แต่ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรเลย เรียนให้ได้มากที่สุด เรียนรู้ในทุกๆด้านที่เราพอจะหาเพิ่มเติมให้ตัวเองได้ค่ะ งานก็พอหาได้อยู่ดอก อ่า แล้วก็งานทุกอย่างมันก็ต้องมีทักษะในด้านการสื่อสารคือกันนะคะ สาวๆค่ะ ค่ะ หากมื้อใดมื้อหนึ่งสามีไล่ออกจากบ้านแล้ว เราก็จะได้อยู่ต่อได้ด้วยลำแข้งของเราเอง อีกทั้งนี้ทั้งนั้น กฎหมายของแต่ละประเทศ สามีสามารถที่สิยื่นหย่าได้โดยลำพังได้นะคะ ซึ่งกฎหมายเขายอมรับ ถ้าหากว่าสามีต้องการหย่าจริงๆ เขาก็จะขัดไม่ได้เลย และเราก็ต้องออกจากบ้านเขาเมื่อครบกำหนดเวลานะคะ พี่น้องคะ เออ มันสิเป็นจั่งซี้พี่ บอกง่ายๆก็จั่งเช่นกรณีฟ้องหย่าของยายลินนี่ ตอนแรกอดีตสาของยายลินเราบ่รู้เด้ว่ายายลินสิฟ้องหย่าเราข้อหามีชู้ เออ ยายลินแกล้งถามเรากลับว่าเธอสิหย่ากับฉันนี่สิหย่าในข้อใด เอ้า เราบอกว่าบ่มีความสุขนำกันก็สามารถหย่าได้คือกัน เราเว้าบ่เบิ่งหน้ายายลินเด้พี่น้อง ชีวิตในต่างแดนนี่ผู้ชายสามารถ เอ่อ ร้องขอหย่าเฮาโดยเพียงลำพังก็ได้เด้พี่น้อง ข้อหาเพียงแค่ว่าบ่มีความสุขนำกันนี่ มันก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นแล้วสาวๆจ๋าบ่ว่าสิมาอยู่ประเทศใดในยุโรปก็ช่างนะคะ การที่เฮามีงานเฮ็ด มีเงินเป็นของเจ้าของ มันเป็นหลักที่มั่นคงให้ตัวของเฮาเองนะคะ บ่ว่าสิเป็นกรณีใดๆ เรื่องราวของพี่ผู้หญิงท่านนี้ที่ได้ฝากไว้ ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆสิฟังจนมาฮอดตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เรื่องราวสิเป็นไปจั่งใดก็ให้ เอ่อ ลงในคอมเมนต์ มีความคิดเห็นแบบใด มีคำแนะนำดีๆแบบใดก็ลงในคอมเมนต์ให้พี่ๆเพื่อนๆที่ทั้งเก่าทั้งใหม่เพิ่นที่มาติดตามช่องยายลินอินดี้ได้รับชมแล้วก็ได้อ่านเป็นวิทยาทานในความรู้ต่างๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ถือซะว่าช่องของยายลินนี่เป็นบ้านน้อยหลังหนึ่งสำหรับ อ่า พี่ๆเพื่อนๆทั้งสายฝอก็ดี ในไทยก็ดี ต่างประเทศก็ดี มาแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตกัน ทั้งด้านแย่แล้วก็ด้านดี ด้านประสบความสำเร็จ แล้วก็ด้านที่ฝ่าฟันความลำบากมาได้อย่างไร ยายลินยินดีหลายๆนะคะ ที่พี่ๆเพื่อนๆมาลงคอมเมนต์ต่างๆ อ่า ใน เอ่อ ช่องของยายลินในแต่ละคลิปในแต่ละเรื่องเล่าที่นำมาแบ่งปันกันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้สาวไทยไกลบ้านสุผู้สุคน ชีวิตมาดามไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆ พี่น้องปองปายสาวสายฝอสุผู้สุคนให้มีความสุขพบเจอชีวิตที่ดีสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในต่างแดนก็ดี อยู่ในไทยก็ดี กำลังคบหาก็ดี ศึกษาดูใจกันก็ดี หรือแม้แต่คุณใช้ชีวิตสายเดี่ยวเพียงลำพังก็ดีนะคะ บ่ว่าเจ้าสิเลือกชีวิตในด้านใดก็แล้วแต่ ยายลินให้ความเคารพการตัดสินใจ อ่าของทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ยินดีส่งกำลังใจให้ทุกๆคนในทุกๆด้าน ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตชีวิตไปด้วยดีนะคะท้ายนี้แล้วตนคือที่พึ่งแห่งตนท่องไว้นะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ อย่าฝากความหวังฝากชีวิตของเราทั้งหมดไว้กับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เราใช้ชีวิตด้วยหรือเรียกว่าสามี เพราะท้ายที่สุดแล้ว ตนคือที่พึ่งแห่งตนคนที่รักเรามากที่สุดก็คือตัวเราเอง คนที่จะนำพาเราฝ่าฟันอุปสรรคความทุกข์ยากลำบากใดๆก็คือตัวของเราเองฝากไว้ณที่นี้นะคะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย